ผ่านไป หก สัปดาห์แล้วนะครับกับการนำนวัตกรรมเครื่องเล่นเพื่อคนพิการ จากภูมิปัญญาของปู่ไพที่โครงการ Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ของเรานำไปมอบให้กับชาวชุมชนตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อฟื้นฟูให้เด็กพิการที่นี่ได้พัฒนากล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกาย และเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆ ความสำเร็จของนวัตกรรมเครื่องเล่นเพื่อคนพิการนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เมื่อ หก สัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้หาวิธีการแก้ไขปัญหาเด็กพิการที่ขาดโอกาสในการทำกายภาพบำบัดและฟื้นฟูร่างกายในตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ด้วยนวัตกรรมเครื่องเล่นเพื่อคนพิการ จากภูมิปัญญาของปู่ไพสมศรีลา คุณปู่ที่ได้สร้างเครื่องเล่นจากความรักเพื่อฟื้นฟูหลานผู้พิการ จนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติในปัจจุบัน ในครั้งนั้น ทีมงานได้มอบเครื่องเล่นสามล้อฝึกเดินให้กับน้องบิ๊กเอ็มและรถตักดินให้กับน้องเบสเพื่อไปฝึกเล่นที่บ้าน และส่วนหนึ่งของเครื่องเล่น ทางทีมงานได้นำไปติดตั้งไว้ที่โรงพยาบาลศรีบุญเรืองและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทรายมูล
วันนี้นะครับทางทีม Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เราก็กลับมาที่ตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาติดตามความสำเร็จของนวัตกรรมเครื่องเล่นฟื้นฟูเด็กพิการจากภูมิปัญญาปู่ไพครับ
กว่า หก สัปดาห์ที่น้องบิ๊กเอ็ม น้องที่มีปัญหาด้านสมองและร่างกายที่ปกติมักจะไม่ชอบทำกายภาพบำบัด แต่เมื่อมีเครื่องเล่นสามล้อฝึกเดินและฝึกการนั่งทรงตัว ทุกวันนี้น้องบิ๊กเอ็มชื่นชอบมีจิตใจจดจ่อใช้เวลากับเครื่องเล่นเพื่อฟื้นฟูและเพลิดเพลินกับการฝึกกายภาพบำบัดได้นานขึ้นด้วยครับ
จะมีสมาธิมากขึ้น กระตุ้นพัฒนาการได้ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สำหรับน้องเบสที่มีปัญหาด้านสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ซึ่งจากเดิมไม่สามารถทรงตัวเพื่อยืนขึ้นได้ด้วยตัวเองเพราะแขนขาอ่อนแรง เมื่อได้นำเครื่องเล่นรถตักดินที่ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อทั้งส่วนบนและล่างไปฝึกที่บ้านทุกวัน ส่งผลให้พัฒนาการต่างๆของกล้ามเนื้อดีขึ้น อาการเกร็งตามส่วนต่างๆของร่างกายลดลง อาการข้อเท้าบิดน้อยลงเช่นกัน ทำให้กล้ามเนื้อหน้าแข้งแข็งแรงขึ้น และลงน้ำหนักที่เท้าได้มากขึ้นครับ
ยังแมคโคร ทั้งรายการเพิ่นให้มากอะ ก็พยายามเล่นอยู่แทบทุกวันล่ะให้มันเป็นประโยชน์กับไอ้ มือและเท้าเขาที่ไอ้มันทำงานบ่ได้ปกติ
ด้วยความตั้งใจในการกระตุ้นให้น้องทั้งสองได้เล่นเครื่องเล่นเพื่อฟื้นฟูคนพิการอย่างสม่ำเสมอ เพียงแค่ หก สัปดาห์ ก็เห็นถึงพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ
น้องเบนซ์เนี่ยจะเห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของกำลังกล้ามเนื้อ เรามั่นใจนิดนึงนะคะว่าถ้าสมมติน้องฝึกอย่างต่อเนื่องเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือตนเองได้ สามารถเดินได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องมีผู้ปกครองคอยพยุง
ในทุกสัปดาห์โดยเฉพาะวันอังคารที่สองของเดือนนะครับน้องๆเขาจะมีการรวมตัวกันแล้วก็ทำกายภาพเพลิดเพลินกับเครื่องเล่นต่างๆพร้อมเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อไปในตัวด้วยครับ
ฝึก อยู่ตลอด อยู่บ้านผมก็ฝึกตลอด ร่างกายแข็งแรงขึ้นแหน่อยู่ครับ สมองมันก็ดีขึ้น
สำหรับการขยายผลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทรายมูล นอกจากจะให้เด็กๆในพื้นที่มาเล่นกันอย่างสม่ำเสมอแล้ว ยังมอบเครื่องเล่นให้กับน้องๆที่พิการไปฝึกที่บ้านด้วยครับ
จากเด็กที่ต้องมีผู้ปกครองคอยช่วยเหลือ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้น เราก็มี แนวนโยบายหรือว่ามีวิธีการที่จะขยายผลต่อไปอีกให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงต่อไป
รถตักดินทางโรงพยาบาลได้มอบให้กับน้องปั้ม เด็กพิการในพื้นที่ที่มีปัญหาด้านพัฒนาการทางสมองไปฝึกเล่นที่บ้าน เพื่อพัฒนาสมองให้สามารถสั่งการร่างกายให้เคลื่อนไหวสัมพันธ์กัน ทั้งมือและเท้าครับ
การต่อยอดไม่ได้เกิดขึ้นกับชุมชนเท่านั้นนะครับ อย่างในกรณีนี้คุณพ่อของน้องพัตเตอร์ก็ได้นำความรู้ที่ได้จากปู่ไพเนี่ยมาต่อยอด แล้วก็ทำราวคู่ฝึกเดินให้กับน้องพัตเตอร์ ได้มาฝึกแล้วก็กายภาพที่บ้านครับ
ด้วยความตั้งใจของคุณพ่อของน้องพอตเตอร์ ที่อยากให้ลูกมีอาการดีขึ้น จึงพยายามสร้างราวคู่ฝึกเดินขึ้นเองด้วยวัสดุเหลือใช้ อย่างไม้ไผ่และเหล็ก เพื่อให้น้องฝึกการเดินในระยะที่ไกลขึ้น
ตามโรงพยาบาลนี่เพิ่นมีว่ามีโครงการของปู่ไพขึ้นมาเกิดขึ้นมา ก็เลยว่าก็อยากเฮ็ดแบบที่ว่าเลียนแบบเพิ่นแหน่เพราะว่าอยากให้ลูกนี่ร่างกายแข็งแรงเพื่อให้น้องนี่ได้พัฒนาการขึ้นจักนิดนึงก็ยังดี
จากความสำเร็จของนวัตกรรมเครื่องเล่นฟื้นฟูเด็กพิการจากภูมิปัญญาปู่ไพนะครับทำให้มีการต่อยอดแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เริ่มจากที่นี่นะครับที่ตำบลทรายทองอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูแต่ว่าความสำเร็จในครั้งนี้นะครับจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดขาดความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ปกครองที่ช่วยเหลือการฝึกฝนน้องๆนะครับและเครื่องเล่นนี้แหละครับผมเชื่อเลยนะครับว่าจะทำให้น้องๆทุกคนนะครับสามารถที่จะโตขึ้นและสามารถที่จะมีความสุขได้ในสังคมครับ
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้ทางโครงการ Toyota คนจริงสร้างสุข หานวัตกรรมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ